ก็อยู่กับผม mairider ในวันนี้ วันนี้ช่างโต้ทำอะไรครับ
แต่งรถครับ
จริงสาระในวันนี้ไม่ใช่คันนี้นะครับผม สาระวันนี้คือรถผม <laughs> มาถ่ายน้ำมันเครื่องฮะ2 เดือนแล้ว ไม่ได้ถ่าย เรามาดูกันนะฮะว่า2 เดือนจะข้นหนืดเหมือนรอบก่อนหรือเปล่า ของแต่งก็จะมีไฟลงไฟเลี้ยว อาจารย์ ไฟเลี้ยว อันนี้ของอันไหนเอ่ย อ๋อ ไฟเลี้ยวติดปลายแฮนด์นะครับ จากร้านอะไรครับพี่ไฟเลี้ยว
ครับ เดี๋ยวติ๊กเกอร์มือครับ
มาติ๊กเกอร์ <laughs>
ร้านอะไรแต่งจากร้านนี้ครับ เซอร์วิสที่ไอครับ อยู่ไงไหมครับ
มา เฮ้ยไม่โฟกัสวะ <laughs> rocknbikeshop นะครับผม หากสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ อุปกรณ์แต่งรถไม่ว่าจะเป็นเรโทรทรงสปอร์ตหรือจะเป็น แบบนั้นนะครับ street legend ได้หมดครับ หากสนใจก็ลองทักไปที่เพจได้เด้อ ข้างนี้ก็กำลังชำแหละอยู่ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้หน้าสด <laughs> จริง XSR ผมก็น่าสนใจนะ 155 cc จะมีอะไร XSR กับ MT15 ก็ เครื่อง 155 มีหม้อน้ำผมไม่ได้มารีวิวหรอกไอ้ตัวนี้ ไม่ได้ทำการบ้านมา แต่ก็การให้รีวิวก็เดี๋ยวจะไปหา spec sheet มาให้นะฮะ จริงๆ spec sheet ก็ไปหาดูใน Google อากูนะฮะ หาดูในอากูได้ ใส่งี้ก็โอเคเลย ติดกับ Legend ผ้าพันท่อ นะครับ ก็ ถ้าหากว่าอยู่ในเชียงใหม่หรืออยู่ในโซนอำเภอสันทรายหากรถมีปัญหาก็เข้ามาในซอยทุ่งเหมือนน้อยได้นะจ๊ะ ก็จุดเด่นก็อยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือเซเว่นทุ่งเหมือนน้อย ไม่ทราบว่าร้านเปิดกี่โมงฮะ
ร้านนี้แนวอินดี้นะครับ
ร้านนี้เป็นแนวอินดี้นะครับคือ
ถ้าอารมณ์ดีก็เปิดเจ้าครับ
อารมณ์ดีก็เปิดเช้านะฮะถ้าไม่มีอารมณ์ก็อาจจะไม่เปิดเลย <laughs> มันคือสไตล์ฮะ ดูจากทรงท่อแล้วน่าจะลั่น ได้ <laughs> มันได้จริงๆ24เหรอ เราก็จำไม่ได้นะ
วันนี้อย่าบอกฮ้อนเลยมา ฮ้อนกว่าวันอื่น
ฟ้าโปร่งครับวันนี้ น้ำมันเครื่อง2 เดือน ไอตอนแรกที่มันจะมีเดือยตัวหนึ่ง ที่มันครอบกับตะแกรงตะกร้ออยู่ ตอนแรกผมนึกว่ามันคืออะไร ดูไปดูมามันคือแม่เหล็ก เอาไปดูดขี้เหล็ก ขี้เศษต่างๆนะครับ2 เดือนครับจากลิตรครึ่ง เนี่ยเหลือลิตรกว่าๆนิดนิด มันก็มัวไปถ่ายแต่รถเขาไม่ดูรถตัวเองเลย จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ น้ำมันเครื่อง 1.5 ลิตร สำหรับ legend 200โอ้รีเบล <laughs> ฮะผมหันไฟพอแล้วไม่ต้องหันกล้องไปแล้ว นะ จบ
นอนเลยครับ
มันไม่ที่ดีนะแล้วมันมีโซ่นะโซ่อย่างบอกมันไปล้างไว้แล้วมันนอน อ่างน้ำมันไม่ใช่ขี้เปิด
แล้วเรื่องโม่พ่วงกระมัง